จอยอะได้ขึ้นเป็นหัวหน้าที่อายุน้อยที่สุดเลยนะ ตอนนั้นอะถ้าไม่ได้คำพูดของพี่กัปตันคนนี้ก็อาจจะทำให้จอยไม่ได้กล้าที่จะลงไปสมัครหัวหน้าตอนนั้น พี่กัปตันเขาบอกจอยว่าจอยลองสมัครดูเลย ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แล้วเราก็เอาพลังสิ่งที่เขาพูดกับเรานั่นแหละ เพราะเขาเชื่อมั่นในตัวเราเขาคิดว่าเราทำได้ เราขอบคุณพี่เขามากๆนะที่เขาให้พลังดีๆ ให้ energy ดีๆกับเรา ที่ทำให้เรากล้าที่จะลงมือทำในวันนั้น แต่เราก็บอกกับตัวเองเว้ยว่า เราจำเป็นที่จะต้องรอให้คนอื่นบอก และเชื่อมั่นในตัวเรา ก่อนที่เราจะเชื่อมั่นในตัวเองไหม สุดท้ายอ่ะถ้าเราสามารถเชื่อมั่นในตัวเองแล้วกล้าที่จะลงมือทำไปได้เลยอ่ะผลลัพธ์อ่ะมันก็ไม่ต่างกันนะ แต่สิ่งที่ต่างกันคือคุณค่าที่เราจะได้ เพราะเรารู้ว่าเราทำได้เราถึงลงมือทำไปตรงนั้น แล้วพอเราได้ตำแหน่งนี้มา สิ่งที่มันตามมาในความรู้สึกที่เราไม่ดีพอหรือเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทำได้หรอ คือมันก็จะมีคนที่เขาอายุเยอะกว่าเรา แต่เขาต้องมาเป็นลูกน้องเราเนาะเขาก็จะไม่ได้ฟังคำสั่งของเราจริงๆอ่ะเพราะเขาคิดว่าเราจะทำได้หรอ มันเกิดขึ้นจากอะไรรู้ปะเกิดขึ้นจากที่จอยไม่เชื่อมั่นในตัวเองนี่แหละ จอยก็เลยไม่สามารถแสดงออกไปได้ว่าเขาต้องเชื่อมั่นในตัวจอยนะ เพราะจอยเชื่อมั่นในตัวเอง แต่ถ้าจอยรู้เรื่องนี้ตั้งแต่วันนั้นน่ะจอยเชื่อว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับอายุหรอกว่าอายุมากแล้วจะได้เป็นหัวหน้าที่ดีอ่ะหรืออายุน้อยจะไม่สามารถเป็นหัวหน้าได้ มันอยู่ที่ตัวเราเองมากกว่าว่าเราอ่ะมีศักยภาพมากพอหรือดีพอไหมที่เราจะเป็นหัวหน้าหรือดูแลคนอื่น